Suzuki Nex Crossover รถมอเตอร์ไซค์สไตล์ออโตเมติกรูปแบบใหม่ที่ออกแบบให้สามารถขับขี่ได้สะดวกสบาย ตั้งแต่การใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน จนถึงการขับขี่เดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยไม่เกี่ยงงอนกับทุกสภาพทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางไกล หรือในทางวิบาก ซึ่งทีมงานนิตยสารมอเตอร์ไซค์ได้เคยทำการทดสอบขับขี่ เพื่อพิสูจน์สมรรถนะบนเส้นทางสุดโหดให้ได้ชมกันไปแล้ว ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้สัมผัสกับอีกบทบาทของรถออโต้สายลุยคันนี้ กับการขับขี่ท่องเที่ยวสบายๆด้วยรูปทรงของ Suzuki Nex Crossover ถูกออกแบบมาให้ขับขี่ง่าย ช่วงแฮนด์บาร์ทรงสูง ออกแบบให้มีความกว้างกำลังพอดีทำให้ซอกแซกลัดเลาะไปได้อย่างสบาย ขี่ง่าย เบาะนั่งสี two-tone ออกแบบเข้ารูป ดีไซน์สวยนั่งได้กระชับทำให้รู้สึกมั่นใจและสนุกไปกับการขับขี่ ยางแบบ tubeless ดอกยางลวดลาย on-off พร้อมตอบสนองการขับขี่ได้ทุกสภาพทาง สำหรับในครั้งนี้เราได้ใช้ Suzuki Nex Crossover มาขับขี่ท่องเที่ยวในวันหยุดกับการพักผ่อนในแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ในเขตอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี กับบ้านเชือกคาเฟ่ท้ายเกาะเลควิว ซึ่งรถ Suzuki Nex Crossover คันนี้ จะพาเราเดินทางได้สนุกสนานเพลิดเพลินแค่ไหน และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ลองไปติดตามกันครับ สำหรับบ้านเชือกคาเฟ่ท้ายเกาะเลควิวนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ เป็นร้านที่ตกแต่งให้สวยงามด้วยเชือกตามจุดต่างๆ มีพื้นที่โล่งกว้าง ปลอดโปร่งไม่แออัด มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายมุม เหมาะกับการไปพักผ่อนชิลๆ และยังมีกิจกรรมให้ทำเพลินๆ ไม่ว่าจะเป็นสนามเล่นเซิร์ฟสเก็ต ปั่นจักรยาน ให้นมน้องแพะ เก็บผักเก็บเมลอนสดๆ บอกเลยว่าที่นี่เหมาะที่จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่สามารถท่องเที่ยวได้อย่างเพลิดเพลิน กับครอบครัวกับกลุ่มเพื่อน หรือพาลูกๆไปท่องเที่ยวก็ได้เช่นกัน การเดินทางไปยังบ้านเชือกคาเฟ่เราใช้เส้นทางปทุมธานีสามโคกเสนา จากนั้นให้เลี้ยวเข้าตลาดโรงเกลือท้ายเกาะ วิ่งตรงเข้ามาภายในตลาดต้นไม้ ตรงตามทางมาเรื่อยๆ ไม่ต้องเลี้ยวแยกไปไหนเลย ไม่นานก็ถึง เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับทริปเดินทางสบายๆ ในสถานที่ท่องเที่ยวบรรยากาศดีๆ ที่ทีมงานนำมาฝากกันในครั้งนี้สำหรับใครที่อยากใช้เวลาพักผ่อนชาร์จพลังในวันว่างๆ กับการเดินทางที่ไม่ไกลจนเกินไปนัก บ้านเชือกคาเฟ่ท้ายเกาะเลควิวน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ และสำหรับใครที่กำลังมองหาคู่ค้าที่พร้อมตอบสนองการขับขี่ได้สะดวกสบายในทุกเส้นทาง ก็อย่ามองข้าม Suzuki Nex Crossover คันนี้นะครับ